เติมคำในช่องว่าง EP 2ไป นี่
สังสี
กันดี
มันดี
ไม่ใช่
วันดี
ไม่ใช่
วันนี้
ยันฮีถูกต้องครับ
เหม็นสี
ถูกต้องครับไว้ออกมาแล้ว
เป็ด
ไม่ใช่ครับ
ดูธรรมะธรรมโมมังดี
เม็ด
ถูกต้องครับ
ยาว ยาว
กรวยยาว
รวยยาว
สวยสาว
สวยขาว
ถูกต้องครับ
รอ
อวยพร
รอเมีย เอเชีย
รอเลีย
เมียถูกแล้วรอเลีย ขอเมีย
โอ้โหโคตรง่ายเลย
สำรวย
หำหาย
อำนวย
เขียน
เหงื่อ
เลี่ยน